เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ คนไหนสนใจ เกมของแท้ราคาถูก สามารถซื้อ TrueMoney ก็ได้นะครับ เข้าไปได้ในเว็บ Gametopup ดอท คอม นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ จัดไปครับ มาครับ วันนี้เราจะมารีวิว นักเตะนะครับ น่าใช้นะครับ กองหน้าครับ chicharito นะครับ อ่า ผมนะครับจะใช้ปี สิบ ปีสิบ ยู ซี แอล นะครับ ตัวนี้เลยครับ นี่ โอเคนะ เราจะไปดูคุณสมบัติของมันเลย คุณสมบัติของ chicharito นะครับ นี่ครับ จบสกอร์ เก้าสิบ นะ พลังการยิง แปดสิบแปด ยิงโค้ง แปดสิบห้า ยิงไกล เจ็ดสิบเจ็ด วอลเล่ แปดสิบห้า นะครับ ผมก็ถือว่าวอลเล่ดีนะครับ ฟรีคิก หกสิบสาม นะ ฟรีคิกไม่ค่อยดีนะครับ แต่ลูกโทษ เจ็ดสิบแปด ค่อนข้างโอเคครับ โหม่งบอล แปดสิบเจ็ด ยืนตำแหน่ง เก้าสิบสอง ความเร็ว เก้าสิบสอง สปีดต้น เก้าสิบห้า อือคล่องตัว แปดสิบเก้า ปฏิกิริยา เก้าสิบ นะครับ นี่คือคร่าวๆของ chicharito นะครับ ถ้าอยากดูเต็มๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ โอเคครับ โอเคนะ ส่วนราคาตอนนี้ในตลาดนะครับ ก็ chicharito นี้อยู่ที่ประมาณ สองล้านนะครับ สองล้านห้าแสนนะครับ นี่ครับดูคุณสมบัตินะครับ ตอนที่ยังแบบไม่มีเวลนะครับ ตอนเวลหนึ่งนะครับ นี่คือบวกหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเรามาดู บวก บวกสิบนะครับ และเลเวลยี่สิบนะครับ โอ้โห ค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ที่ผมสรุปมานะครับ คุณสมบัติเด่นๆของตัวนี้คือความเร็วนะ สปีดต้นแล้วความเร็วนะครับ อ่า พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ คนไหนสนใจตัวละครที่แบบสปีดต้นเร็ว เอ่อ ความเร็วอะไรแบบนี้ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ เลือกซื้อได้เลยนะครับ นี่ครับ chicharito สิบ ยู ซี แอล นะครับ ราคา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สองล้านห้าแสนนะครับ ใครสนใจก็ ซื้อได้นะครับ ก็วันนี้ก็ จบรีวิว เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บาย